รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยวันนี้เรามาพร้อมกับความฉ่ำเย็นของจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะคะ เรียกว่าเห็นเพื่อนนัดมาหลายครั้งสถานที่สวยๆ อาหารอร่อยๆ เนทอดใจไม่ไหวต้องขอมาเช็คอินที่นี่สักครั้งหนึ่งค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่นี่ค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยค่ะ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว งดงามเกินคำบรรยายจริงๆนะคะ และที่มาของชื่อ เนสว่าคงมาจากที่ตั้งซึ่งโอบล้อมด้วยภูเขา เหลื่อมซ้อนกันโอบล้อมวัดเอาไว้ มาถึงที่นี่ต้องเข้ามาตรการคุมเข้มกันนิดนึงค่ะ ให้ปลอดกังวลจากโควิด
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าจริงๆเวลาเรามาสถานที่ท่องเที่ยวหรือจะเป็นวัดแบบนี้ต้องมีตำรวจท่องเที่ยวประจำการอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวเรามีหน้าที่อำนวยความสะดวก นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะจุดนี้เป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ อืมโอ้โฮอย่างงี้นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเราต้องใช้จำนวนคนเยอะไหมคะ
จำนวนคนตอนนี้ของเราใช้ไม่เยอะครับแต่ว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ก็คือ
ค่ะ
QR Code ที่จัดทำโดยตำรวจท่องเที่ยวเพชรบูรณ์
ค่ะค่ะ
สแกนความสุขเข้าไป
สแกนความสุขคืออะไรอะคะ
สแกนความสุขก็คือ 1 เมื่อเราสแกนเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคำถามไม่กี่ข้อฮะว่าเรามาที่เนี่ย
ค่ะ
เราประทับใจอะไรหรือไม่ประทับใจอะไร
อ๋อเพื่อวัดความสุขของคนนั้นๆค่ะ
เมื่อวัดความสุขของผู้มาท่องเที่ยวครับ เมื่อสแกนแล้วเนี่ยก็จะมีการตอบคำถามมีเบอร์โทรศัพท์มีเบอร์ติดต่อสถานที่ต่างๆของตำรวจท่องเที่ยว
อืม อ๋อ
พร้อมที่จะให้ช่วยความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ที่ไหน คุณก็จะกดเพียงเบอร์
นี่คือ
1155
หมายเลข
หมายเลข 4 หลักก็คือ 1155 ก็จะไปขึ้นกับตำรวจท่องเที่ยวที่อยู่จุดนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะให้บริการได้ทันท่วงที
โอ้โฮ
เมื่อนักท่องเที่ยว ประสบเหตุประสบปัญหา
เรียกว่าเดินเข้ามาเราก็ได้เจอเรื่องดีๆของการดูแลประชาชนกันเลยนะคะ อย่างนี้ก็ชมวัดได้อย่างสบายใจเลยค่ะ แถมพี่ตำรวจท่องเที่ยวยังพาเราชมตู้ทดสอบสภาวะจิตที่น่าสนใจมาก ลองไปดูกันค่ะ
จุดนี้นี่คืออะไรนะคะ
จุดนี้ก็คือวันนี้จะพามาดู นวัตกรรมใหม่ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ค่ะ
เป็นตู้ทดสอบสภาวะจิต
ตู้ทดสอบสภาวะจิต
ใช่ฮะ
คืออะไรอะคะ
จิตของคนเราเนี่ยมันก็จะมี ทั้งปกติไม่ปกติ มีฟุ้งซ่าน ก็จะมีว่าถ้าปกติ ตู้ที่สองก็เบลอฟุ้งซ่าน
ค่ะ
ขี้เกียจ แล้วก็ประมาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็หิวโหย แล้วก็ว่างเปล่า
เราสามารถเช็คได้เลยเหรอคะ
เราเช็คได้เลยครับ
นั้นเน็ตขอทดลองหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
ทำไมชี้ไปที่ขี้เกียจล่ะคะ <laughs> คือพอดีเลยอยากเช็คขี้เกียจเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขยันขอไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อ เชิญเลยครับ
ค่ะ
พอเน้นลองส่องเข้าไปในตู้คำว่าขี้เกียจ สิ่งที่ได้เห็นคือสันหลังของตัวเองยาวมากค่ะ เล่นเอาอึ้งในความชาญฉลาดของผู้ออกแบบจริงๆ นี่คือหนึ่งในปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในวัดผาซ่อนแก้ว ลองไปหาชมกันนะคะ ความงามของพระพุทธรูป ความอลังการของสถาปัตยกรรม และปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ในทุกที่ที่เราชม ทำให้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นศาสนสถานที่พุทธศาสนิกชนควรมาสัมผัสด้วยตาตนเองสักครั้งในชีวิตนะคะ
ดาบคะ
ครับ
อย่างนี้ดาบทำงานกับนักท่องเที่ยวมาโดยตลอดเนทอยากทราบความประทับใจที่นักท่องเที่ยวเขารู้สึกต่อที่เนี่ยค่ะ
ก็จะมีปริศนาธรรม หลายจุดหลายที่
อืม ค่ะสอดแทรกไว้
ที่ สอดแทรกไว้ เพื่อให้คนมาได้ทั้งสบายใจและสบายจิต
ค่ะ
นะมีรอยยิ้มกลับไปมีความประทับใจกลับไป
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักท่องเที่ยว จะปฏิบัติตามกฎของวัดอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมา จะให้ความสำคัญกับการสวมหน้ากาก
อืม
การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะ การผูกผ้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อย
เรียกว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็ความขลังของที่นี่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วรู้สึกไม่อยากทำผิดกฎของที่นี่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามา ท่องเที่ยว ในบริเวณวัดเนี่ย
ค่ะ
จะให้ความร่วมมือ
อืม
ทุกๆอย่าง แล้วก็ เป็นแบบอย่างของการไปท่องเที่ยวที่อื่นๆต่อไป
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะเรียกว่าถ้าทุกที่มีการปฏิบัติตามกฎแบบนี้นะคะก็จะทำให้ความเป็นสังคมของเมืองไทยของเราน่าอยู่มากขึ้นด้วยค่ะ
จริงครับ
ที่ต่อไปเนสต้องเช็คอินที่พักก่อนเดินทางเที่ยวต่อ นั่นคือ Forest Hill 1 ค่ะ มาถึงที่นี่นักท่องเที่ยวสายกรีนคงต้องตกหลุมรักทันที เพราะจะได้พักผ่อนอยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้จริงๆ และด้วยสีสันที่โดดเด่นทำให้อดใจไม่ไหว เลยต้องเชิญเจ้าของมาคุยกันสักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
คือตอนแรกหนูว่าจะมาพักอย่างเดียวแต่อดใจไม่ไหวเห็นที่นี่สวยมากๆเลยอยากให้พี่เมย์อะช่วยบอกนิดนึงว่าไอเดียการสร้างที่นี่นะคะ
ค่ะ
Forest Hill 1นะคะพี่เมย์มีไอเดียหรือว่ามีแรงบันดาลใจยังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วครั้งแรกนะคะมันจะไม่สวยแบบนี้
ค่ะ
มันจะไม่มีสีสันแบบนี้นะคะแต่
อ๋อ
คิดว่าช่วงหลังเนี่ย trend แบบถ่ายรูปเนี่ยค่ะเข้ามา
อืม ใช่ค่ะ
แต่เราไม่มีดอกไม้เพราะเราคือ Forest เราไม่ใช่ Flora เนาะเออ
อ๋อ Forest
ก็เลยสร้างสีสันให้ตึกดีกว่าค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อไปอยู่ที่ตึกแทน
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ ก็เลยจะออกมาเป็นสีสันที่
ที่
แตกต่างกัน
ต่างๆกันไปแล้วก็เพื่อแบ่งโซนให้ง่ายต่อการแบบแจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณอยู่โซนไหน
อ๋อ
เขาจะชอบถามว่าเขาอยู่สีเขียวหรือสีเหลือง
แล้วเรื่องบริหารการจัดการอย่างเงี้ยค่ะพี่เมย์คือเรามีการจัดการยังไงหรือว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราดูแลต้อนรับแบบไหนอะคะ
ค่ะ นักท่องเที่ยว มาที่นี่
ค่ะ
พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็คิดว่าท่านเป็นญาติเรา
อืม
นะคะ เราจะดูแลท่านเหมือนญาติที่เรารักอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นี่เราจะ เรื่องอาหารการกินเนาะ
ค่ะ
เราเอาเรื่องอาหารการกินเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ว่าที่นี่เราปลูกเอง
ปลูกเอง
เลี้ยงไก่เองเลี้ยงปลาเองพืชผักสวนครัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ เดี๋ยว
เรา <laughs> ทำเองปลูกเองหมดเลยค่ะ
ปลูกเองหมดเลยเหรอคะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมาที่นี่คือต้องถามว่าคุณจะทานอะไร
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีเราก็จะบอกเลยว่าเราไม่มี
อ๋อ
เราจะไม่ไปหาที่อื่นมาให้
ค่ะ
ค่ะคือถ้าส่วนมากนักท่องเที่ยวจะถามว่าที่นี่มีอะไรทานบ้าง
อื
เราก็จะบอกตามที่เรามี
ม ค่ะ
ตามภูมิประเทศ
ค่ะ
ประมาณนี้
ก็ตามที่มีแล้วก็ทานสิ่งนั้นค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเราทานอะไรอยู่ท่านก็ได้ทานอันนั้น
ค่ะ
เหมือนเวลาเราไปบ้านญาติเราเนาะ
อืมๆ
ญาติเราจะไม่สั่งญาติเราหรอกบอกว่าฉันต้องการกินโน่นกินนี่กินนั่นแต่
เพราะไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปอะไรอย่างงี้อาๆๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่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 พอไปถึงญาติเราก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไว้ให้แล้วอื ม
แล้วเราตรงนี้เราไม่เหมือนโรงแรมเราเหมือนบ้านหลังใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่แบ่งเป็นโซนๆและทางเชื่อมต่อหากันได้หมดเพราะฉะนั้น
อา
บางทีคุณมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณต้องการเป็นรีสอร์ทที่เป็นบ้านเป็นหลังแต่ถ้ามันเป็นหลังเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยคุณเดินเปียกนะ
ค่ะ อา อ้อใช่
แต่ของเราเนี่ยมันมีทางเชื่อมเข้าหากันหมดเลยเหมือนบ้านเจ้าคุณปู่ยังไงไม่รู้
อื ม โอ้โฮ พี่เมย์อยู่เดี๋ยวบุ๊กสักเดือนหนึ่งได้ไหมคะ <laughs>
<laughs> ค่ะ ได้ <laughs> ได้ยินดีค่ะยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านที่มาพักที่ Forest Hill ท่านจะได้ดื่มน้ำดื่มตรา Forest
อ๋อ
และเป็นน้ำที่เราตรวจทุกวันท่านไม่ต้องกังวลตรงนี้ค่ะถ้าดื่มแล้วสบายใจแล้วเราก็ดื่มเองด้วยใช่ไหมคะพอดื่มเองทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็
ค่ะ ค่ะ
ขยายตลาด ทำให้พนักงานเรามีงานเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ที่เขาค้อ
ค่ะ
ถ้าทำธุรกิจห้องพัก ก็จะได้เฉพาะช่วง season ใช่ไหมคะประมาณ 3-4 เดือน
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นทำอะไรอะ
อืม
แล้วพนักงานเราตั้งเยอะแยะมีตั้ง3ชนเผ่า
อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำบ้านเราจะมี3ฤดูกาลที่ทำธุรกิจนะคะก็คือ1ทำห้องพัก
ค่ะ ค่ะ ที่พักอา
ที่พักในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะพอช่วงฤดูร้อน
ค่ะ ทำอะไรคะ
ขายน้ำ
ไข่ดาวร้อนต้องกินน้ำกินน้ำอุ๊ยใช่ๆๆ
น้ำใช่ไหมคะพอหน้าฝนห้องพักก็ไม่ค่อยมีคนมา
ค่ะ อืม
น้ำก็ขายไม่ได้
ค่ะ
เราก็ทำเกษตร
อ๋อทำเกษตรในช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งปีคือม
ข้าวใช่
ี
ใช่
รายได้หมด
มีรายได้ทั้งปี
โอ้โฮ
พนักงานของเราเราก็จะ
ค่ะ
มีรายได้ตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ช่วงอย่างช่วงโควิด -19 เนี่ยเราไม่ได้คัดเอาพนักงานเลย
ค่ะ
เรา
ทุกคนยังอยู่
อยู่ครบแล้วก็มีกิน
อืม
พูดคุยกันไปได้หน่อยก็ถึงเวลาอาหารกลางวัน พี่เมย์เลยพาเราไปเก็บวัตถุดิบที่จะใช้ปรุงมื้อนี้ ต้องร้องว้าวกันทีเดียวค่ะ เพราะแปลงกะหล่ำอินทรีย์ของพี่เมย์เขียวขจี แถมแต่ละหัวอวบอ้วนชวนรับประทานสุดๆ ที่บริเวณใกล้เคียงก็มีทั้งสวนผลไม้นาข้าว ซึ่งทั้งหมดก็คือแหล่งวัตถุดิบของมื้ออาหารทุกมื้อค่ะ
พี่เมย์คะในฐานะที่พี่เมย์ก็คลุกคลีกับนักท่องเที่ยวตลอดนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เน็ตเห็นพี่เมย์มีไอเดียที่ตรงปกมากว่าคอนเซปต์ของเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะพี่เมย์อยากจะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับการที่จะส่งสารบอกกับผู้ประกอบการที่อยู่ในเพชรบูรณ์
ค่ะ
ท่านอื่นๆค่ะ
ค่ะ ที่นี่ที่เขาค้อเนี่ยนะคะมันมีสถานประกอบการ
ค่ะ
หลายรูปแบบ
อืม
เยอะ แล้วก็พวกเราในกลุ่มผู้ประกอบการด้วยกันน่ะก็ไม่เคยคิดว่าเราเป็นคู่แข่งกัน
ค่ะ
อย่างพี่ทำรีสอร์ทแล้วก็อย่างที่อื่นๆหลายๆที่ที่สวยๆเขาก็ทำรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว บางคนคิดว่าเอ๊ะ มันยังไงมันจะเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่าบอกไม่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคอนเซ็ปต์เป็นของตัวเองใช่ไหมคะอย่างพี่เนี่ยค่ะอันนี้ความคิดของตัวเองคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนเราอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถนนเข้าบ้านเราอาจจะขรุขระนิดนึงใช่ไหมคะ
อื ม
บ้านเราไม่มีดอกไม้
ค่ะ
นะคะหลายคนถามว่าทำไมพี่เมย์ไม่มีปลูกดอกไม้สวยๆไว้ถ่ายรูปก็บอกว่า
อืม
เฮ้ยดอกไม้ก็เยอะแล้วเนาะ
อืม
บ้านเราไม่ต้องมีดอกไม้แต่เรามีต้นไม้สวยๆเยอะก็ถ้าขึ้นมาปุ๊บ
อืม ค่ะ
คุณเจอถนนที่ขรุขระแต่คุณมาเจอบรรยากาศที่ หายใจโล่งปอดแล้วก็อยู่แบบสงบแล้วก็คุณก็นอนพักผ่อนก็ได้ถามนักท่องเที่ยวหลายๆท่านที่มานอนที่
สดชื่นค่ะ อืม
Forest Hill 1เนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อคืนเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ อืม
เขาบอกอุ้ยคนนอนหลับสบายมากเลยคือบางทีเขาไปพักที่ไหนมันจะมีเสียงบื้นบื้นบ้านบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บ้านเราไม่มี
อืม ค่ะ เงียบสงบได้ยินก็เสียงนก
เงียบสงบ เสียใช่เสียงใช่ค่ะบางทีก็จะมีตุ๊กแกบ้างก็บอกความจริงกับนักท่องเที่ยวไปว่าอันนี้คือใช่ใช่ไหมคะ
เสียงธรรมชาติ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แค่นั้นละค่ะมันจะทำให้คนที่มาเนี่ยเขาไม่ตกใจอะค่ะ
อืม เนทเห็นด้วยกับพี่เมย์ทุกอย่างเลยเนทรู้สึกว่าถ้าสมมติว่านอกจากการดูแลที่ดีสถานที่ที่สวยเนี่ยคุณต้องมีความจริงใจนะคะที่จะให้กับลูกค้าและที่สำคัญเป็นเหมือนกับความซื่อสัตย์ที่เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราเจอเจ้าบ้านดีๆแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากกลับไปสุดยอดเลยค่ะพี่เมย์
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังเช็คอินเราก็ออกไปเที่ยวกันต่อที่นี่ค่ะ ไร่องุ่นคุณนนท์ นี่ขนาดเพิ่งทานกลางวันมา แต่พอได้เดินอยู่ท่ามกลางสวนองุ่น อดใจไม่ไหว ต้องชิมวนไปค่ะ คุณนนท์เจ้าของที่นี่เขามีไอเดียที่น่าสนใจมาก ซึ่งพอเห็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเขาแล้ว คงต้องขอคุยกันหน่อยดีกว่า
ที่คุณนนท์บอกว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์และสินค้าเนี่ยค่ะเรามีการพัฒนายังไงอะคะ
อย่าง ถ้าเหลือจากการอย่างองุ่นเหลือจากการทานสด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็จะต้องมาทำน้ำองุ่น ทำน้ำองุ่นเสร็จปั๊บมันก็จะเหลือกากอยู่
ค่ะ
จากกากเราก็ เอามาทำเป็นองุ่นกวน
อ
นะ
ืม
ฮะ ถ้าเราจะใช้องุ่นสดเราก็จะใช้องุ่นแบบเป็นกิโลสดๆมาทำเป็นแยม
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างน้ำเสาวรสนี่เราก็
น้ำสับปะรด เปลือกสับปะรด
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเอาไปปอกแล้วก็ทำเป็นแยมได้
อืม
ตัวเปลือกมันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเหลือจากน้ำ
ก็มาเป็น
ก็ มาทำเป็นแยม
อืม
แล้วถ้า มันเยอะกว่านั้น มันก็จะมีสับปะรดลอยแก้ว
โอ้โฮ
สับปะรดลอยแก้วคือหมายความว่า
เพิ่มเติมไปอีก ค่ะ
เราไปลวกเสร็จปั๊บแล้วก็เอาเปลือกมันออกแล้วก็เอาไปเชื่อมแล้วก็แช่แข็งเหมือนกับลูกตาลลอยแก้ว
ค่ะ อา โอ้โฮ
มันก็จะมีองุ่นลอยแก้ว
เรียกว่าในหนึ่งผลนี่ทำได้หลายอย่าง
หลายอย่างครับ
ค่ะอย่างงี้ถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยค่ะคุณนนท์แล้วรู้สึกว่าเห็นลงไปที่แปลงของเราอยากเอาไปปลูกเองที่บ้านอย่างเงี้ยเรามีการแนะนำยังไงไหมคะ
ก็คือ ถ้าซื้อของจากที่นี่นะฮะซื้อพันธุ์องุ่นจากที่นี่อยากปลูก
ค่ะ ค่ะ
เราจะติดตามตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางหมายความว่า
อืม
ซื้อที่เนี่ยถ้าไปซื้อที่ร้านค้าที่อื่นไปปลูกตายก็คือ
ไปเลย
ตายเลย
<chuckles>
แล้ววิธีการทำไงให้เขาออกลูก เขาก็ไม่บอกแต่ที่นี่ติดตามทางเพจไร่องุ่นคุณนนท์แอทเขาค้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงคุณจะซื้อไปแค่หนึ่งต้น คุณไปปลูก
เรา
ก็สามารถที่จะโทรมาถามได้ แชทมาถามได้ว่าเอ้ยปลูกถึงตรงนี้แล้วนะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ มันถึงขั้นตอนตรงนี้ต้องทำยังไงต้องทำไงเราจะดูแลลูกค้าตั้งแต่ซื้อ
ค่ะ
ไปจนถึงออกลูก
จนถึง ได้ทานจริงๆ
ครับคือเราต้องการเน้นให้คนที่ปลูกแล้วมีความสุข
ค่ะ
แล้วก็ได้ทานของที่ตัวเองเหมือนที่เราทำ
และความตั้งใจของคุณนนท์อีกอย่างที่วางไว้ในอนาคตก็คือ การเปิดสวนให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ให้คนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้ รวมทั้งมีการเปิดลานบ้านให้เป็นตลาดขายสินค้าเกษตรของชุมชน ซึ่งเป็นการตลาดที่น่าสนใจ เพราะชาวบ้านก็มีที่ขายของ และนักท่องเที่ยวที่มาก็จะได้พบกับสินค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาไม่ขาด นอกเหนือจากบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ
มันจะต้องเป็นวิถีชุมชน เป็น product ของชุมชนที่สร้างกันขึ้นมาแล้วขายก็ขายของชุมชน
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยผักไม่ใช่ว่าไปรับที่ตลาดผักมาต้องเป็นผักที่นี่
ปลูกกันเอง
ปลูกกันเองแล้วนักท่องเที่ยวสามารถไปดูแปลงได้ว่าเนี่ยเขาปลูกจากตรงนี้
ค่ะ อืมแหล่งที่มา
แล้วมาขายตรงนี้อย่างเงี้ยครับมีที่มาที่ไปแล้วชุมชนก็จะแข็งแรงแล้วทุกคนเขาก็จะ
ค่ะ
ออกไปทำมาหากินที่อื่นได้
ค่ะ
แล้วมันก็จะยั่งยืนอย่างคนมาเที่ยวก็จะมีผักตรงเนี้ยมาตลอด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หายอยู่ดีก็โผล่มาอยู่ดีๆก็ฤดูกาลนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ยั่งยืนจริงๆ
ยั่งยืนครับอยากให้ยั่งยืน
ค่ะ
อาหารเย็นของวันนี้เรามาตามรีวิวร้านอาหารยอดนิยมที่นี่ค่ะร้านมาลี
สวัสดีค่ะพี่อ้อย หนูตามรีวิวมาเลยค่ะที่จะมาทานร้านนี้มาถึงแล้วนี่แบบแอบรู้สึกว่านี่พี่อ้อยเปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ อืม 37ปีแล้วค่ะ
ใช่เลย37ปีนี่คือเป็นร้านที่หนูต้องการแบบความดั้งเดิมความเป็นแบบพื้นบ้านอย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่อ้อย
ค่ะค่ะใช่
แล้วมาถึงร้านพี่อ้อยเมนูแนะนำอะไรบ้างคะที่ต้องทานเลย
ตุ๋นมะระหวานซี่โครงหมูค่ะอันเนี้ยพลาดไม่ได้เลย
ตุ๋นมะระหวาน
ค่ะใช่ค่ะใช่
ซี่โครงหมู ซื้อค่ะเดี๋ยวทานเลยแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีผักพื้นบ้านจะเป็นผัดยอดฟักแม้วไฟแดงแล้วก็จะมียำผักกูด
อุ้ย
กะหล่ำผัดน้ำปลาประมาณเนี้ยค่ะเต้าเจี้ยวหลนหมูสับก็ใช้ผักที่ปลูกกันบนนี้ค่ะ
ชอบมาก ค่ะ แต่หนูฟังพี่อ้อยพูดเมนูที่เด็ดๆมาเนี่ยเป็นเมนูที่ใช้ผักซึ่งเรานำผักมาจากไหนคะ
ใช่ ชุมชนทางบ้านเรานี่เองค่ะชุมชนบนเขาค้อเลย
อ๋อ ก็คือคน
ที่เขาปลูกใช่
ชาวบ้านที่ปลูกอยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะรับจากชาวบ้านโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าคู่ค้าที่เป็นชาวบ้านที่เรารับมาโดยตรงนี่เรารับกับเขามานานหรือยังคะพี่อ้อย
นานมากแล้วค่ะเพราะว่าเราต้องให้เขาเน้นเรื่องคุณภาพความสะอาดและความปลอดภัยเพราะว่าเราจะต้องส่งให้ถึงลูกค้า
อื ม ค่ะ
ให้ได้มีอย่างมีคุณภาพค่ะ
อ๋อสิ่งที่เราเชื่อใจเขาหรือว่ามันต้องเป็นแบบกฎของกันและกันก็คือสด
ค่ะ สดค่ะใช่
สะอาดมีคุณภาพปลอดภัย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรามั่นใจได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าอ้อยก็ทานด้วย
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คุยกันจนสนิทสนม พี่อ้อยเลยอนุญาตให้เนทเป็นลูกมือทำอาหารเมนูเด็ด ต้องบอกว่าพี่อ้อยใจเย็นกับเรามาก มาก มาก แล้วก็ให้เราปรุงรสได้ตามใจเลยค่ะ
เครื่องยำหมดเลยนะคะ
นี่ค่ะหอมใหญ่มะเขือเทศ
โอเค
ค่ะ
นี่เลย หอมใหญ่ แครอทมะเขือเทศ
ค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วก็ปรุงรส
ปรุงรสด้วย
น้ำปลา
หมดเลยไหมคะ
ค่ะ
นี่ ฟาด มะนาวหมดเลยนะคะ
มะนาวค่ะ ค่ะ
ฟาด
แล้วก็น้ำตาลหมดเลยค่ะ
น้ำตาลหมดเลยนะคะโอเคตวงมาแล้ว แค่นี้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ด้วยน้ำปรุงน้ำยำที่ทำเตรียมไว้แล้ว แค่ปรุงนิดหน่อยกลิ่นก็หอมไปจนถึงถนนใหญ่เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ อร่อยจริงๆ มาเขาค้อก็แน่นอนว่าต้องให้เต็ม10กับบรรยากาศความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวและธรรมชาติ แต่ที่อยากเพิ่มคะแนนให้คือความตั้งใจและจริงใจของเจ้าบ้านทุกคน พร้อมมากกับการต้อนรับผู้มาเยือน และใส่ใจในทุกรายละเอียด อย่างนี้ก็ต้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ และถ้าอยากได้เพื่อนร่วมทาง เรานัดกันผ่าน Facebook รายการได้เลยค่ะ
ประทับใจสุดๆเลยค่ะ1วันที่เขาค้อใครมีโอกาสห้ามพลาดเลยนะคะ แต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ